ครับไตคนเราเนี่ยมีหน้าที่ที่สำคัญในการที่จะ ปรับสมดุลให้กับร่างกาย ไม่เรื่องของปริมาณน้ำหรือว่าสารเกลือแร่หรือว่าแร่ธาตุต่างๆในร่างกาย ดังนั้นในคนไข้ไตวายที่เข้าสู่ระยะสุดท้าย คือเป็นระยะที่ไตสองข้างไม่ทำงานโดยสิ้นเชิง ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าร่างกายเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุม ปริมาณน้ำ ปริมาณเกลือแร่หรือว่าหรือว่าแร่ธาตุให้มีความเหมาะสม เพื่อให้เราสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขได้ จึงเป็นที่มาของการรักษาที่เราเรียกกันว่ารักษาทดแทนการทำงานของไต ไม่เป็นเรื่องการฟอกไตทางหลอดเลือดหรือว่าการล้างไตทางหน้าท้อง ทีนี้ก็มีคำถามเข้ามานะครับว่า แล้วถ้าคนไข้ไตวายที่เข้าสู่ระยะสุดท้ายที่จำเป็นต้องได้รับการฟอกไตทางหลอดเลือด หรือว่าล้างไตทางหน้าท้องแล้วเนี่ย ปฏิเสธ การฟอกไตหรือว่าการล้างไตทางหน้าท้องเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับคนไข้ ลองติดตามดูนะครับ การที่ผู้ป่วยไตวายเข้าสู่ระยะสุดท้าย ซึ่งเป็นระยะที่ไตสองข้างเนี่ยไม่ทำงานเลย นั่นหมายความว่า ของเสีย ที่สะสมในร่างกายและต้องถูกขับถ่ายออกทาง ไตหรือว่าทางปัสสาวะเนี่ย ไม่สามารถถูกขับออกไปได้ ที่เขาเรียกกันว่าสารยูเรีย เมื่อเกิดการคั่งค้างของสารเหล่านี้ในร่างกายเนี่ยก็มีผลทำให้คนไข้มีอาการที่ผิดปกติ ไม่เป็นเรื่องของอาการคันตามตัว เบื่ออาหารอ่อนเพลีย กระสับกระส่ายสับสน มีอาการทางสมองจำญาติไม่ได้ หายใจเร็วหอบ นอกจากนี้เนี่ยเมื่อไม่มีไตแล้วนะครับ น้ำที่ เข้าสู่ร่างกายก็ไม่สามารถที่จะขับออกไปได้ เกิดภาวะน้ำเกิน ไม่เป็นเรื่องของขาบวม น้ำหนักมากขึ้น หรือบางคนเป็นมากจนกระทั่งเกิดภาวะน้ำท่วมปอด อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่สำคัญเลย ก็คือการเกิด สะสมของสารโพแทสเซียมในเลือด ซึ่งเมื่อมีปริมาณที่สูงมากแล้วเนี่ย ทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ นั่นคือเป็นสาเหตุการเสียชีวิตกระทันหัน ของคนไข้ไตวายที่ปฏิเสธการฟอกไต ถามว่าผู้ป่วยจะมีชีวิตนานแค่ไหนหลังจากที่ปฏิเสธการฟอกไต ตรงนี้คงจะตอบได้ยากนะครับ ว่า คนไข้แต่ละคนก็มีพื้นฐานของโรค การทำงานของไตที่เหลืออยู่ก็แตกต่างกัน การสะสมของเสียหรือว่าปริมาณน้ำในร่างกายที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ป่วยไม่ได้ฟอกไตเนี่ย ก็แตกต่างกัน คนไข้อาจจะมีชีวิตอยู่ได้เป็นวันหรือเป็นหลายๆสัปดาห์ โดยที่ไม่ต้องฟอกไต ดังนั้นจึงอาจจะไม่สามารถบอกได้นะครับว่า ผู้ป่วยจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกกี่วัน ถ้าไม่ได้รับการฟอกไต มีคนไข้ไตวายหลายคนนะครับที่จำเป็นต้องเข้าสู่ระยะการฟอกไตละ แต่ว่า ตัดสินใจที่ปฏิเสธที่จะฟอกไต ก็มีเหตุผล ทั้งทางการแพทย์แล้วก็เหตุผลส่วนตัว ที่หลากหลายนะครับ แต่มีเหตุผลหนึ่งซึ่ง ผมก็มีความกังวลว่าเหตุผลของการที่คนไข้ กลัวการฟอกไต กลัวเพราะความไม่รู้แล้วก็ปฏิเสธการฟอกไตไป ในคนไข้กลุ่มนี้นะครับการใช้เวลาในการพูดคุย ทำความเข้าใจ เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะถ้าเราใช้ความไม่เข้าใจของคนไข้ มาปิดโอกาส ของคนไข้ในการที่จะเข้ารับการรักษา ในการที่จะมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น ถึงแม้ว่า วิถีชีวิตหลังจากฟอกไตนั้น มันจะเปลี่ยนไป แต่ผมก็เชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยคนไข้ก็จะสามารถปรับตัวกับวิถีชีวิตใหม่ในที่สุดได้ครับ ครับในครั้งหน้านี่ผมก็นำสาระดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับวันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับสวัสดีครับ